หุ้นกู้บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ สี่ ปีให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้นกู้ระดับ บี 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 บวกนะครับ แล้วแถมยังเสนอขายกับประชาชนทั่วไปได้จองซื้อกันด้วยนะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกัน บริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ มีประกันจ่ายดอกเบี้ยทุก สาม เดือน เสนอขายกับผู้ เสนอขายกับประชาชนทั่วไปนะครับ เปิดจองซื้อปีหน้าเลยนะครับ วันที่ สิบสาม สิบหก สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกห้า นะครับ สามารถจองซื้อได้เลยโดยหุ้นกู้ดังกล่าวมีทั้งหมด สาม ชุดด้วยกัน แต่อัตราดอกเบี้ยเนี่ยยังไม่ได้เคาะนะว่าอัตราดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่กันนะครับ โดยชุดที่ หนึ่ง อายุ หนึ่ง ปี หก เดือน ยี่สิบเอ็ด วัน ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเจ็ด อัตราดอกเบี้ยประมาณการนะครับ สามจุดสาม ถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ชุดที่ สอง อายุ สาม ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าหกเก้า อัตราดอกเบี้ยประมาณการ สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถึง สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชุดที่ สาม อายุ สี่ ปี ครบกำหนดไถ่ถอนปี สองห้าเจ็ดศูนย์ อัตราดอกเบี้ยประมาณการ สี่จุดสองห้า ถึง สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ทั้งหมดออกเสนอขาย สาม ชุดด้วยกันนะ โดยเสนอขายนะครับ มูลค่าตาไว้หน่วยละ หนึ่งพัน บาท ราคาเสนอขาย หนึ่งพัน บาทนะครับ เสนอขาย สาม ชุดด้วยกัน ภายใต้โครงการตราสารหนี้ของบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนปี สองห้าหกห้า โครงการซึ่งรวมถึงโครงการหุ้นกู้มีประกันของบริษัทศรีสวัสดิ์ คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ วงเงิน สามหมื่น ล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นโครงการตราสารหนี้ของผู้ออกตราสารหนี้จะออกและเสนอขายตราสารหนี้ภายในรอบ สอง ปีนะ โครงการมีอายุ สอง ปีตามที่ได้รับอนุญาตวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกห้า อันดับความน่าเชื่อถืออยู่ที่ บี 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 บวก แนวโน้มอันดับโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดนะครับ ผู้ออกหุ้นกู้จะจัดให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้ ผู้ค้ำประกันนะครับ เป็นบริษัทศรีสวัสดิ์ พาวเวอร์ สองพันสิบสี่ จำกัด ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัด นายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน ธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยจำกัดมหาชน ธนาคารออมสิน บริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยเอ็กซ์สปริงจำกัด บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพัฒน์จำกัด บริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชน บริษัทหลักทรัพย์บูเบลจำกัดนะครับ ระยะเวลาการจองซื้อย้ำอีกครั้งหนึ่ง สิบสาม สิบหก สิบเจ็ด มกราคม สอ ห้าหกหก นะครับ ปีหน้าเท่านั้นนะ เตรียมจองซื้อได้เลย คำเตือนก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวน มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนแต่อย่างใดนะครับเพราะนั้นดูรายละเอียดข้อมูลศึกษาผลิตภัณฑ์นะครับหุ้นกู้ให้ดี คำเตือนทำความเข้าใจในหลักสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนเสมอนะครับ